หลังจากที่เกิดกรณีที่เขา
อืม
เขาเปิดตัวพรรคอนาคตไกล
ค่ะ
ชื่อนี้เนี่ยมีคนไปคิดซึ่งผมบอกไม่หรอก แต่มีคนไปติดคิดว่าถ้าสมมติ พรรคก้าวไกลโดนยุบ โดยศาลรัฐธรรมนูญเนี่ย
ค่ะ
คงจะไปหาพรรคใหม่ที่ชื่อว่าพรรคอนาคตไกลอ่ะคุณชูวิทย์เป็นคนพูดใช่ไหม
แล้ว อ่ะใช่ใช่ใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดค่ะ
คุณชูวิทย์อ่ะ ตั้งให้เลยอนาคตไกล
ค่ะ
ที่ไหนได้มีการเปิดตัวกันจริงๆน้องไบร์ท
คือเขาก็มีการตั้งพรรคนี้ขึ้นมาจริงๆและมีการจัดประชุมใหญ่สามัญครั้งที่หนึ่ง
อืม
เลือกกรรมการบริหารพรรคชุดแรกนะคะนี่เป็นภาพการประชุมของพรรคอนาคตไกล
อืม แล้วปรากฏว่า
คุณอมรัตน์โชคประมิตรกุลอดีตสสของพรรคก้าวไกลโพสต์ข้อความผ่าน X หรือ Twitter ค่ะ
อืม
บอกทั้งตั้งชื่อเหมือนคือมารวมสองพรรคอนาคตใหม่กับก้าวไกลเอาไว้ด้วยกัน
แล้ว
ยังไปเลือกใช้สีส้มด้วยอีกเนี่ย
ไม่ทราบว่าหวังผลอะไรเครื่องหมายคำถาม
อืม ค่ะ
นี่ท่านผู้ชมปรากฏว่ายังไงต่อน้องไหม
แล้วคุณเจี๊ยบอมรัตน์ก็บอกนะคะว่า
ไม่ไม่ อ่าเป็นการตอบโต้ใช่ไหม ตอบโต้ พอคุณเจี๊ยบตั้งคำถาม ชื่อพรรคอนาคตไกล เอาอนาคตใหม่กับก้าวไกลมารวมกันแล้วยังเลือกใช้สีส้ม หวังผลอะไร
อืม
คุณภวัฒน์เชี่ยวชาญเรือซึ่ง เป็นโฆษกพรรคอนาคตไกล กล่าวถึงกรณีพรรคอนาคตไกลจัดประชุมและถูกวิจารณ์โดยคุณเจี๊ยบอมรัตน์โชติประมิตรกุล
อ่า
โดยบอกว่าคุณเจี๊ยบ
น่าจะกินปลาน้อยไปหน่อยค่ะ
ฮะ
กินปลาน้อยไปหน่อย
แล้ว
ก็ขาดความเข้าใจในกฎหมายพรรคการเมืองคุณเจี๊ยบอมรัตน์ควรจะไปอ่านเสียบ้างไม่ใช่มาโพสต์เอามันนี่เสียบรรยากาศวันเพ็ญเดือนสิบสองประเพณีลอยกระทงหมด
อืม อ่ะ ฮะ แนวทางไม่เลวนะ การเปรียบเปรยเสียบรรยากาศวันลอยกระทงอีกนะแต่เอาเถอะ คือถ้าทำอย่างนี้มันจะก่อให้เกิดความสับสนเหมือนกันนะ
ค่ะ
อย่างน้อยสีอ่ะ
ใช่เพราะสี
เพราะอนาคตใหม่กับก้าวไกลเขาสีส้มนะ
ค่ะ
ใช่ไหมน้องใบ
ค่ะ
อันนี้มาสีส้มเลย อ่ะอันนี้ก้าวไกลต้องมาทะเลาะกับอนาคตไกลแล้วเหรอ ที่ไปจดทะเบียนก่อตั้งขึ้นมาคุณภวัฒน์เชี่ยวชาญ เรือเนี่ย บอกเลย
ค่ะ
สื่อสารไปถึงประชาชนว่าชื่อพรรคอนาคตไกลไม่ได้เอาชื่อก้าวไกลอนาคตใหม่มารวมกัน
พรรคอนาคตใหม่ถูกศาลรัฐธรรมนูญยุบพรรคไปแล้วดูแล้วชื่อพรรคไม่เป็นมงคล
ดูแล้ว เออ
แล้วกฎหมายห้ามเหมือนหรือคล้ายคลึงชื่อพรรคที่ยุบไปแล้วไม่น้อยกว่า
กด
ยี่สิบ ปี
ส่วนชื่อพรรคก้าวไกลของคุณเจี๊ยบ
อาจจะเป็นพรรคก้าวสั้น เพราะว่ามีกระแสร้อนแรงเรื่องนโยบายแก้มาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง มีตัวแปรสูงมากที่จะเข้าข่ายถูกยุบพรรค
อืมสุดท้าย
ดังนั้นพรรคอนาคตไกลชื่อนี้ไม่ได้เชื่อมโยงทั้งอนาคตใหม่และก้าวไกล
แล้วบอกด้วยเสื้อแขนยาวสีส้มอ่ะ แตกต่างกับเขาว่า
ต่างต่างหลายจุดเลยค่ะมันโดดเด่นกว่าของพรรคก้าวไกลคอเสื้อแขนเสื้อขอบชายเสื้อชื่อพรรคภาษาอังกฤษโลโก้พรรคประชาชนแยกแยะได้เลยว่าพรรคอนาคตไกลมีความโดดเด่นและจำได้ง่ายกว่า
สีอะ
ไม่มีส่วนไหนคล้ายคลึงหรือเหมือนกันเลย
สีเหมือนไง
ก็ไม่มีกฎหมายไหนบัญญัตินี่นาว่าให้เฉพาะพรรคการเมืองใดพรรคการเมืองหนึ่งใช้สีนั้นสีนี้ต้องคนละสีกันมันไม่มีสีส้มมันไม่ได้ผูกขาดเฉพาะพรรคก้าวไกล
อืม
อนาคตไกลจะใช้สีอะไรก็ได้สีส้มสีแดงสีอื่นๆก็ได้
อ๋อ